วันนี้พามาดูห้องตัวอย่างใหม่นะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันที่ Noble Around Ari นะครับ ห้องนี้ สามสิบสี่ ตารางเมตรนะ layout ผมดูแล้วดีมากเลย เดินดูแล้วชอบเลยนะฮะเข้ามานะครับ โซนแรกเราก็จะเจอครัวนะทำเลก็อยู่แบบใจกลางอารีเลยนะ แล้วครัวฝั่งตรงข้ามครัวนะครับ ก็จะเป็นพวกตู้เก็บของนะเนี่ยตู้รองเท้าตู้อะไรที่เก็บของเยอะมากเลย เป็น สามสิบสี่ ตารางเมตรที่ดูดีอ่ะ แล้วก็จะมาเจอโซนทานข้าวนะครับ โซนทานข้าวเสร็จก็จะมา living room นะ ตรง living ก็ทำดีนะ ได้โซฟา two seat นะ แล้วก็ตรงนี้เขาทำมาเป็นฟังก์ชันที่ดีมากเลย คือตู้ทีวีใช่ไหม มันต่อมากับมีโต๊ะทำงานนะ โต๊ะทำงานก็มีลิ้นชักเนี่ยนะ ลิ้นชักคีย์บอร์ด ลิ้นชักเมาส์อะไรเงี้ย เออ แล้วก็มีกระจก มีที่โชว์ของนะครับ คือจัดฟังก์ชันมาดีมากเลย สามสิบสี่ ตารางเมตร ระยะดูทีวีก็คือดีเลยนะครับ ดูกว้างนะ เพดานมันสูง สองจุดแปด เมตรมั้งถ้าจำไม่ผิด เพดานก็สูงนะครับ ได้ feeling การอยู่ที่ดีนะ แล้วเขาแต่งมาแนวขาวๆ มินิมอลนะ สายคาเฟ่แถวอารีน่าจะชอบกันนะครับ ถัดมาไปดูห้องนอน ห้องนอนก็ดี ห้องนอนเข้ามานะครับ ก็จะเจอเตียงนะ เตียงวาง ห้า ฟุตนะครับ เตียงเป็นแบบ ห้า ฟุตนะครับ แล้วก็เราจะได้โต๊ะแต่งหน้านะ นี่ก็เป็นโต๊ะแต่งหน้าก็ขนาดใหญ่นะ ขนาดใหญ่จัดเต็ม แล้วก็ซ่อนไฟไว้ด้วยนะฮะ โต๊ะแต่งหน้านะ เขาก็มีแบ่งนี่ มีแบ่งกระจกเงาเก็บของนะ เออ คือที่เก็บของเขาดีอะนะเนี่ย แล้วก็มีซ่อนไฟไว้ด้านล่างนิดหนึ่งนะ แล้วก็มีกระจกเงานะ มันก็จะดูห้องดูกว้างด้วย แล้วก็ดูเรียบร้อยด้วย เพราะเราเก็บพวกเครื่องสำอางอะไรไว้หลังตู้ได้นะ วันนี้ก็มีช่องแสงขนาดใหญ่นะครับ ตามสไตล์ Noble นะครับ ตู้เสื้อผ้านะ ตู้เสื้อผ้าก็สองตู้นะครับ ถ้าที่ Around Ari เนี่ยก็คือตู้เสื้อผ้าเขาจะบิวมาให้แล้วนะ ก็คือที่เก็บของเยอะแหละ มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ มีห้องทางเข้าอีกนะครับ มีทำตู้ได้เยอะนะครับ อ่างล้างหน้านะ ก็ยังมีตู้เก็บของนะครับ แล้วโซน shower นะ ถือว่าใหญ่นะ พื้นที่ สามสิบสี่ ตารางเมตร แต่โซน shower ผมดูละ โอเค ดูกว้างขวางดีนะครับ เอาว่ามันเป็นห้องนี้ราคาประมาณเริ่มต้นประมาณ หกจุดแปด ล้านนะ ถือว่าได้อยู่โซนอารีแบบว่าพื้นที่ไม่ได้ใหญ่แต่จัดฟังก์ชันมาได้ครบ แล้วก็มันดูกว้างดูน่าอยู่ดีนะครับ ลองมาแวะดูกันได้